รอบนี้เปลี่ยนคนงัดนะครับผมตัวที่10เราจะมาหรือเปล่านะครับ
เฮ้ยไปแล้วเว้ย
เฮ้ย อด
เฮ้ยแวะด้วย
ให้ของงัดบ้างดิ
เอาวัดเลย
วัดเลยวัดเลยกำวัดเลย
เราทีมตกปลามืออาชีพนะครับ ทีมตกปลาเรามืออาชีพทั้งนั้นนะครับ สวิงไม่เคยมีครับ <laughs> มือล้วนๆ
ต้องการเลยไม่ใช่หรอ
ไปจังหวะนี้
ไม่ต้องคุมล็อกปล่อยเลย
จังหวะนี้ต้องมาแล้ว
ตอนนี้จ๋ามาดูป้าเลย
เดี๋ยวถ่ายกล้องก่อน
โอ้ยโดดโดดโดด
เฮ้ยเดินลบกล้องทำไมล่ะ โอ้ยโดนเลยอ่ะสวัสดีท่านผู้ชม FC ครับผมสวัสดียามบ่ายครับนี่ก็อยู่กันที่แม่น้ำนะครับ แม่น้ำแม่กลองท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับ อันนี้มาตกปลาสตือกับน้องๆนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นไส้เดือนนะครับ ก็ตกได้ไปหลายตัวแล้วนะครับก็นี่เพิ่งจะเริ่มถ่ายเป็นทางการนะตกได้ไป4ตัวแล้วขายไปแล้ว1ตัวตัว4โล1นะ นี่น้าซื้อไปนะครับน้าที่ตกอยู่ตรงนู้นนะครับ ซื้อไป ตัวนี้จะน้ำหนักเท่าไหร่ปลาอะไรแต่มันโดดแล้วใช่ไหม โดดแล้วปลาสตือนะ ถ้าโดดคือปลาสตือ โอเคนะครับดูช็อตนี้ คือปลาอะไรเฮ้ยมันเดินตามมาเรื่อยวะ
กลัวมันเข้า
ไอเราก็กลัวโดนหน้าเรา
เข้าอันนี้ไงเนี่ยเข้า
อ่ะเอามาขึ้นนี่เลยอูตรงนี้โล่งเว้ย อูตรงนี้โล่งเว้ย พาไปนู่นเหรอ เอ็นใส่นะครับผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันเออเห็นไหมเห็นตัวแวบๆแล้ว ท่านผู้ชมเห็นไหมขาวขาว แวบ
ลองที่คิดแล้วนะ
อันนี้แล้วใช่ไหม นี่ขาวๆนี่อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะประวัติจะซ้ำหรือเปล่าวะฮะ ก่อนหน้านี้ปล่อยไปแล้ว2ตัวนะครับ เราไม่ได้ถ่ายให้ดู ตัวนี้น่าจะอยู่นะตัวนี้ประมาณ2 โลใช่ไหม2 โลได้2 กว่าเหรอ อาจจะขึ้นมาดูข้างบนนะครับในน้ำอาจจะดูเล็กๆอยู่นะ ยอมแล้วยอมแล้ว
คือมันที่ขยับไม่ได้เลยขยับมาไม่ได้เลย ไปดึงหนูปล่อยไส้แล้วหนูปล่อยไส้ก่อนแล้ว ปล่อยไส้ไปก่อนเลยมันไปปล่อยมันไปก่อนเลย จะไปปล่อยมันก่อน
เราทีมตกปลามืออาชีพนะครับ
กูรอดเลย
ทีมตกปลาเรามืออาชีพทั้งนั้นนะครับ สวิงไม่เคยมีครับ <laughs> มือล้วนๆ <laughs> ร้อนแล้ว <laughs> ก่อนหน้าปล่อยไป2ตัวนะอู่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม แต่ก็มีให้ดูในคลิปสั้นนะอันนี้เป็นคลิปเต็มนะไม่ได้ถ่ายดูโอเคนะครับผมตัวนี้2เกินไหม2กว่านะ
เกือบ3 โลละ
เกือบ3นะ นี่ครับดูเทียบกับมือนะครับนี่ดูในน้ำมันเล็กนะเทียบกับมือนะครับ โอเคแล้วก็มีในกระชังอีก3ตัวนะปลากายปลาตือ1ตัวปลากาย2ตัวนะครับแล้วก็ปลาสตือตัว4โล1นะท่านนู้นนะครับซื้อไปแล้วนะครับผม โหนางอยู่นู้นเขาซื้อไปแล้วนะครับ เหมาไปในราคา250 บาทนะครับ โอเคโอ้ได้ตัวที่5แล้วนะเราเพิ่งจะมาถ่ายคลิปผมเพิ่งมาบ่ายๆนี้แหละ รอบเช้าไปตกปลากับปลาอยู่ โอเคครับคอยดูต่อไปแล้วกันนะครับอาจจะไม่เห็นตอนปลาดึงนะเพราะเอ็นเป็นเอ็นใสเขามองไม่เห็นเลย เนี่ย ทางกล้องแผนไว้ ผมก็นั่งตกชิงหลิวตรงนั้นแหละวันนี้นะครับณแม่น้ำท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับ ลืมอยู่ข้างบนนี่เองปลานี่ครับ นี่ครับ นี่4ตัวที่เหลือนะ
ที่เหลือ
นี่4ตัวที่เหลือนะครับ
หายสอง
ก็ใช้เวลาตกประมาณ2ชั่วโมงนะนี้ ได้ทั้งหมด5ตัวนะอย่างที่บอกครับน้าคนนั้นเอาไป1ตัวนะครับตัวใหญ่
ขาดหนึ่งหลุดหนึ่ง
เดี๋ยวเราดูเนี่ยที่เราตั้งกล้องเนี่ยคือตัวแรกแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูว่าจะมีเปล่าผมนั่งตกชิงหลิวรอไปเรื่อยๆนะครับ
น่าจะได้นี่ดิ เห็นภาพ
ได้นี่ไปห้อยท้ายนะปลานิน
เงือกมันอยู่ ไอเบียร์ นะ
ปลานินใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วเว้ย
อดอด
เฮ้ยแว่ลูกอ่ะเฮ้ยของงานบ้างดิ
อด
เอาวัดเลย
วัดเลยวัดเลย
วัดเลยวัดเลยปิดหน้าล็อกด้วยนะ
ไหนเอายังไง
วัดเลยวัดเลยกำวัดเลย
วัดเลยกลับวัดเลย
เนี่ยนะ
กำวัดเลย
เออไม่ต้องวัดแรงแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
ปลามันวิ่งย้อนพูดเร็วๆดิ
ไม่มี
มุนก่อนสิมุนก่อน
ไม่มีเฮ้ยมีเว้ย
ไม่ต้องอันนี้เยอะ
เบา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 
ว้าวโอ้โหทำไมเราได้งัดตัวเล็กกว่า
เบา ไม่ตัวไม่เล็กตัวไม่เล็ก
เบา
เบา
ออกสายไปเลยไหม
ไปกัน ไปทอดกล้องตามมาด้วย
ไอโอ๊ตไปทอดกล้อง ไปดูก่อน ขอล็อก
เฮ้ยของขึ้นตรงนี้แหละ
ต่อ
ลอยเลย
ต่อ
ไม่เป็นไรโอ๊ตมันจับได้ ตัวเล็กกันไหมบอกแล้วมึงคนได้ตัวเล็ก
ตัวเท่ากัน
ไปได้ไม่รอดหรอก เฮ้ยเขาบอกให้อมน้ำพ่นหน้ามัน
โอ้ยเบ็ดเกี่ยวหลองโอ้ยแหละ
เฮ้ยได้งัดเว้ยตัวเล็กหน่อย
ชิงหลิวก็ไม่ได้ลงน้ำ
สรุปริ้วไม่ได้ลงครับ
ตั้งแต่ประกอบหลิวนี้เขางัดกัน5ตัวแล้วนะ นี่ตัวที่5ที่งัดนะครับ ไอ้ตัวนี้ผมงัดเก่ง
สุดยอด
สุดยอด
เฮ้ยเป็นกุ้งนะ
นู้นตีนู้น
เฮ้ยหลิวจะได้ตกอย่างวะเนี่ย
ได้ตกแน่วันนี้
โอ้ยออกว่าว่ะ เฮ้ยลงเข้าว่ะ มันหลิบสุดกว่า ไปแล้ว น่าไอ้นั่นอยู่น่ะไอ้แย่งใหญ่อะ โอ้ยยังปลดไป ไปแล้ว ตัวไปโยนมาที่แม่นะ
บอกเขาขายได้ขายไปก่อน
สาเราบ้างแล้ว จ้ะ จ้ะ
เบาเบาเบา ยิงหน้าเล็กนะ
เบาๆคืออะไร
ยิงหน้าเล็ก
งานเล็กเหรอ
มงคลออกสายไปดิ โอ้ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ออกสายมาเลย
ตัวไม่ใหญ่อะ
เอามาเราสะดวก จะไปอยู่ลำบาก
หมุนกล้องตามมา หมุนกล้องตามมา
ปฏิโยดิ ตรงไหนนะเนี่ย
เฮ้ย
ทำยังไงจ๊ะ
ต่อวะ
ออกสายไปดิ
เข้าต่อวะ
ออกสายไปอีก
เข้าต่อวะ
จะบอกให้ออกไปนู้นเลย
เข้าต่อวะ
บอกให้ออกไปนู้นเลย อยู่ตรงนี้มันกองไม้นั้นเลย
เหรอ ทำให้มันออกอะ ออกแล้ว
ออกแล้วเดินออกไปนู้นเลย
ออกแล้วกล้องตาม ออกแล้วเอากล้องตามมา ตัวเล็ก
ฮะ
มาแล้วนี่ไง กล้องส่องอะไร
ไม่รู้อ่ะมันอยู่ระยะไหน
ว่าอะไรวะ
เบาเบาเบา
ไม่ได้ส่องหรอไม่เห็นหรอ เดี๋ยวไปลองเอาแล้วกัน เล็กกว่าเดิมไปยิ่งตกยิ่งเล็กว่ะ ตัวใหญ่หมดแล้วอะ ตัวที่เท่าไหร่อะเนี่ย
เจ็ดเหรอ
ตัวที่7นะครับผม
เอา
ตัวที่ 7 หัวมีด
มองไม่เห็นหรอ ดูแค่นี้
เต็มจอ ตัวที่7นะครับนี่ มันอยู่ใกล้เราเราตกหลิวรอ งัดก่อนเลยงัดก่อนได้เปรียบ
ใช่ มงคลขันสามขันสามมงคล
ทำงานเองเดียวเลย
วัด
อันนี้ป่ะ
ขันสามนู้นขันนู้น เกี่ยวคันนี้เหรอ
เฮ้ยตัวนี้น่าจะ3 โล โอ้ยไม่มันตัวน้อยจังวะ
โอ้ย ล็อกเลย
งัดจะได้ตัว
ขาปะ
ขอยกลอยเลยได้ไหม
ขาไหม
ไม่รู้อะ ผ่านไปละ
ไม่รู้ดูดิ
กินคู่เลยอะ
ออกไปนู้นเลย
นี่แหละตัวมันเล็ก
เกี่ยวคันนี้
ตัวมันเล็กนี่อ่ะลอยมาได้มันนี่ ยกเลยไปละ
ยกไม่ได้ เรียบร้อยของต่อ
แล้ว โอ้จำได้
เอาอันนี้ก่อน
เฮ้ยปลาเหรอ
เอาดิ
ตัวเล็กว่าปล่อยไว้งี้นะ
เฮ้ยเอาขึ้นมาดิโถ่เอ้ย
มันตัวเล็กอะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ตัวเล็กไม่อยากเอา
ลากเอา
ลากกันไป ร้อยนะ ยกเลยนะ แบบ เฮ้ยเฮ้ย
บอกมันยกไม่ได้
เฮ้ยตัวใหญ่กว่าป่ะ
ไม่รู้
ตะโกงอะผมงัดได้แต่ตัวแค่นี้แหละ ยกไป อ่ะดูของโอ๊ตก่อน ตัวข้างไหน กินคู่เลยเว้ย
ก็ว่าสายมันพันกันหรือเปล่ามันวิ่งวิ่ง
จะบอกนะโอ๊ตได้งัดใหญ่กว่า น่าจริงด้วย
ใหญ่กันนะ
เอ๊ะมงคลจับนี้มีแต่ตัว2 โล โล2 โล หัวใจกว่านิดนึงนะ
เอา
อะไร
จับเหงื่อไหม
จับเงือกเหรอ นี่เรามันเซียนกันใช่ไหม
ใช่
ระดับเซียนนะครับ
มังกรอะไรไม่รู้เยอะ ไปแล้วไป
แปะฟังก่อนแปะฟังก่อน
ลองนะ
ระดับเซียนครับร้อยตรงเงือกนะครับอย่าไปร้อยตรงแหลมๆมันนี้นะครับบ้านะครับ
ร้อยทะลุนะ ร้อยทะลุปากนะ
นะ
ร้อยทะลุปากนะ
ร้อยไงวะ
ร้อยเข้าไปลึกๆอ่ะ
ลึกๆเลยใช่ไหม
เออ ถ้าลึกๆไม่เป็นไร
ลึกไม่เป็นไรใช่ไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งโดด
นิ้วชี้ดินิ้วชี้เข้าไปลึกๆ
กลัวเว้ย ปึ๊บอ้าว
ไม่เข้าที่ไหนล่ะ
ปึ๊บลองเรารู้อย่างงี้ไหม นี่ต้องเรารู้อย่างงี้ครับ ตัวนี้น่าจะ2 โล 1 ขีดนะครับ
2 โลกว่าแล้ว2 โล
2 โลกว่า โอเค
เก็บฟาร์ม
ของเรามันเซียนมือเปล่ากันนะครับ
ได้อะไรตัวนั้นอยู่เลย
เพียงมันไปบนโอ้ดูดิ พวกเรางัดตัวแค่นี้อดงัดตัวขนาดนี้ ดูดิโอ้โหกินคู่นะครับ เรียบร้อย
ต่างกันเยอะแล้ว
7 8 9 9ตัวแล้วใช่ไหม
ใช่
9ตัวแล้วนะครับ
แล้วตัวเบ็ดเราออกไงเนี่ย
<laughs> แกไปงานหลิวไม่พลาดเลยเดี๋ยวให้ดูหลิวผมก่อน เพิ่งจะถอยมาใหม่เลยครับ เน้นใส่แข่ง8 ฮิต แต่ว่าปลาขยอกเยอะ ไอปลาอะไรวะ ที่บอกอะปลากระแห่มันเยอะนะครับโยนไปมันก็ตอดยับเลยครับนี่ครับถอยคันมาใหม่54ครับตก54ยังดูสั้นเนี่ยตกแม่น้ำของจริง โอเค นี่ครับ ก็เอ็นสายนะมองไม่เห็นนะครับก็ดูเอาแล้วกันดูเอาบรรยากาศนะครับ ตอนนี้9ตัวแล้วนะ อะไรเร็วเราจะได้ปลาวันนี้
เดี๋ยวมันก็มา ว่าอยู่ตอนมงคลวัดใต้มัน ตึงเลยถึงเลยส่งเลยส่งเลย
ทำไม่ได้ยอดเลย เฮ้ยโอ๊ตเอาอีกแล้ว โอ๊ต
อันนี้
โอ๊ตเอาอีกแล้วเว้ย
โอ้ย ยุงบนไม่เจ็บตีนอ่ะ รองเท้าก็ไม่ได้ใส่
ได้เลย
ใส่เลย
น่าจะอดว่ะ
อะไร
น่าจะอดว่ะ
เราปล่อยใส่ย้อนเนี่ย
อด
เก็บมาเลยเร็วๆ
เฮ้ยเมื่อกี้มันดึงนะถึงงัดอ่ะ
เรียบร้อยแล้วนะ
ต้องแก๊สไปแล้ว
ทำไม
แก๊สไปแล้ว
ตัวมันเล็ก
นั่นน่ะดิ อาจจะเป็นปลาฉลาดก็ได้
ไปแย่งเลยทิ้งกันซะ
ดึงแก๊สแล้วเมื่อกี้นี้แล้วก็ดึงแล้วก็เลยสวน รอบนี้เปลี่ยนคนงัดนะครับผมตัวที่10เราจะมาหรือเปล่านะครับ
เช็คเบรกเลยเช็คเบรกอ่อนว่ะออกซ้ายไปเลย
อ้าวอาร์ตยกลอยเลยตัวประมาณครึ่งโล
โอ้ลอกแหละ
ไม่รู้ว่าให้มันออกเนิบๆเลยออกซ้ายไปเลย
ออกสายมาเลยเอาขึ้นสายเลย
หลุดแล้ว
หลุดแล้วเหรอแต่ตัวไม่ใหญ่หรอกนะ หลุดครับผม ขาดปะ โดดขาดไม่ขาดตัวมันเล็ก
ไม่น่าหลุดไม่เคยหลุด
ดูไกลๆประมาณครึ่งโลอ่ะอาจจะ1 โลก็ได้
ใช่เหรอ
คนปล่อยปลาคนที่2เรามาอีกแล้วนะครับ
กลับบ้านแล้วกู
ขยี้ในเพจให้หมด
5:07นะครับจันทร์ที่29นะครับ ก็ตอนนี้เรามี กี่แต้มวะ8เหรอหรือ9วะ9แต้มนะครับ อาร์ตปล่อยตัวที่10ไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะคิดว่าเราจะตกแค่10ตัวนะครับแล้วกลับบ้านวันนี้นะครับ ก็ยังมีเวลาอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับกว่าจะมืดก็7 โมงนู้นแล้วนะครับ เพียงไป
พุ่งนี้ขึ้นดีป่ะ
ว่ากันง่ายๆก็คือถ้าเราอยู่ฝั่งนู้นเราก็โยนนิดเดียวแหละ
ใช่มันไม่ได้คิว
<laughs> ไม่ได้ฟิวเฟียงไปฝั่งนู้น
แล้วอยู่ฝั่งนี้เราอันนี้ไง
ลงได้ทั้งสองฝั่งนะ โอ้นี่ ปลาอะไรก็ไม่รู้ปลาใหญ่เยอะนะ
ฝั่งนี้ว่า บ่าย3 โมงกว่าเรามันจะล้มยังไง
เดี๋ยวผมเก็บคันหลิ่วนะครับไม่ได้ตัวนะครับ ถ่ายคลิปดีกว่า
เนี่ยผม วางยาจัด
สาวกงคุยมาล่มก็มา
เดี๋ยวคุณไม่มี
กะนั่งหลิ่วสบายแล้ว
พรุ่งนี้เอาลิ้วด้วยดินัง
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
โธ่
เป้านี้อย่างเดียวเลย
ฮะมันรู้นะว่าเรือมาเงียบไปนู่นเลย
เงียบเลยใช่ไหม
เรือผ่านไป
ตอนนี้ก็ 5:30 แล้วนะครับ ไม่มีปลากินเลยแต่ปลาขึ้นเยอะมากนะครับ ก็นะเขาก็มา ดูตะคัดเขาแล้วนะครับ มีตะคัดลงนะครับทั้งหน้าทั้งหลังครับ ทางตรงนี้แล้วก็ต้องฝั่งโน้นครับตะคัดล้อมเลยก็ตรงนี้เขาเว้นไว้ให้ตกปลานะครับก็คือตะคัด หน้าหลังนั่นแหละแต่ปลาก็อยู่ตรงนี้แหละ โอ้โหใหญ่อยู่ว่ะ
เนี่ยได้กินริ้วนะ
ปล่อยคันโยนลงน้ำได้เลย
บอกเลยอ่ะนั่งก็ลอนตามไปเลย
นี่เหยื่อครับไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนล็อตสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายจริงๆหมดแล้ว
<laughs> เกี่ยวเป็นพวงๆนะครับเฟี้ยงไป
ขึ้นคอมตะขัดด้วย
ขึ้นเข้ามาคัดเลยอะ
ขึ้นระหว่างตะขัดเลยอะ
ประกัดมันสั้นเลย ปลาเขาแย่งแน่นะครับ
มีไหม
เขาแย่งแน่
จังหวะนี้ครับผม
ดึงแล้วปล่อย
6 โมงเย็นครับอุ้ยมันดึงเว้ยมันดึงเว้ยฮะ
ดึงแล้วปล่อยปลากระแยงหรือเปล่า
ปลาอะไรวะ
ตัวสุดท้ายของคี
ตัวสุดท้ายครับตัวที่10จะได้หรือไม่ครับ6 โมงเย็นครับผม
ตัวสุดท้ายครับผม อย่าลืม
รอไป1ชั่วโมงจนท้อแล้ว
แต่พี่หนุ่มเมื่อวานนะพี่หนุ
แล้วมันก็นิ่ง่
มไม่ได้กำล็อกอะวัด น่าได้กินแล้ว
ฟาเบ็ดเปล่า
หมดไปตั้งแต่
ถ้าเดินแว่นมันยังรุดหมดเลยเหรอ
ฮะ
มาเลยนะ
เอาเลยโตกระบะแล้ว รอเลย
เป็นไงอาร์ต
ปลาแย่งแน่นอน
ติดเลยไม่รู้มาอะไร
ล่ะ
ปลาแย่งแน่นอนรับประกัน
มีปลาด้วย แค่แย่งแน่เลย ใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะครับผม6 โมงเย็นนะครับกลับบ้านแล้วนะครับ รอไป1 ชั่วโมงไม่มีปลากินแล้วตอนนี้ก็กลับบ้านดีกว่านะครับโอเคนะครับผมก็วันนี้บรรยากาศนะครับดีงามครับหมายนี้นะครับบ่ายๆร่มนะครับเพราะว่าแดดลงทางนี้นะครับตอนบ่ายนะครับ ก็โอเคครับผมกับบรรยากาศแม่น้ำนะครับตรงนี้แม่น้ำเก่านะครับ สวยงามนะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ